สวัสดีนะคะ หลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับประกันชีวิตนะคะว่า ผู้ทำประกันชีวิตเนี่ยจะต้องเสียชีวิตก่อนแล้วผู้รับผลประโยชน์ถึงจะได้รับผลประโยชน์ที่เราทำเอาไว้ ในปัจจุบันเนี่ยบริษัทประกันชีวิตหลาย ๆ บริษัทประกันเนี่ยได้ออกแบบมาเพื่อให้ผู้ทำประกันเนี่ยได้ใช้ประโยชน์ มาดูกันนะคะว่าใช้ประโยชน์แบบไหนยังไง มาดูกันค่ะ บริษัทประกันชีวิตได้ออกแบบผลิตภัณฑ์หนึ่งที่เรียกว่า Index Universal Life หรือว่า IUL นะคะ แน่นอนว่าผู้ทำประกันเนี่ยจะต้องจ่ายค่าเบี้ยประกันหรือว่าพรีเมียมนั่นเองนะคะ เบี้ยประกันของเราเนี่ยจะต้องไปที่ ทุนประกันคุ้มครอง เพื่อที่จะให้ผู้รับผลประโยชน์เนี่ยได้รับในกรณีที่เราเสียชีวิต แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเบี้ยประกันเนี่ยจะมีในส่วนของเงินสะสมด้วย เงินสะสมถ้าหากว่าเราใส่ในเบี้ยประกันมากพอเนี่ย เงินสะสมเนี่ยจะสามารถสะสมเป็นทุนสำรองฉุกเฉิน ไม่ว่าเราจะเอาไปสร้างทุนการศึกษาให้ลูก ซื้อธุรกิจ ดาวน์บ้าน ซื้อรถ เราสามารถทำได้หมดเลย โดยที่เงินที่เราออกมาเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีนะคะ แต่ว่าจะต้องมีเงินสะสมมากพอให้เราเอาออก นอกจากนี้เนี่ยที่สำคัญเลยที่หลาย ๆ คนเนี่ยใช้ IUL นะคะ เป็นประโยชน์ก็คือเพื่อเป็นเงินเกษียณ เป็นเงินเกษียณนะคะ ตลอดชีวิตและไม่ต้องจ่ายภาษี ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทย หรือว่าในอเมริกา คุณสามารถได้รับเงินเกษียณตลอดชีวิต โดยไม่ต้องเสียภาษีรายได้อีกแล้ว และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือตัว living benefit ในกรณีที่คุณเจ็บป่วยหนัก ทุพพลภาพ หรือเป็นโรคร้ายในระยะที่ว่าหมอบอกว่าไม่สามารถทำการรักษาได้แล้ว จะต้องเสียชีวิต คุณสามารถเบิกเอาเงินทุนประกันตรงนี้นะคะ ออกมาได้ตามเงื่อนไขของแต่ละบริษัทนะคะ ดังนั้นเนี่ยประโยชน์ของประกันชีวิตเนี่ยอาจจะมีมากกว่าที่คุณคิดหรือว่ามีความเชื่อแบบดั้งเดิมนะคะว่าต้องเสียชีวิตเท่านั้น อันนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ อันนี้เนี่ยคุณสามารถได้ประโยชน์จากตรงนี้มากมายเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยหลาย ๆ คนเนี่ยจะใช้ผลประโยชน์จาก ตรงนี้นะคะคำว่า tax free ในการ สร้างเงินเกษียณ ให้กับตัวเอง อันนี้ก็จะเป็นทางลัดอีกทางหนึ่ง ถ้าหากว่าสนใจที่จะทำประกันชีวิตนะคะ ปอนให้บริการ 50 รัฐทั่วอเมริกา และให้บริการ กับคนไทยที่สนใจที่จะทำประกันชีวิตในอเมริกาทั่วโลกนะคะ ปอนมีใบอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ นี่คือใบอนุญาตของปอนนะคะ โอเคนะคะ เราไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ